แบ่งปัน ตั้งชื่อเรื่องว่า ส่องกระจกเพื่อยกโทษ ให้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ พอคิดถึงคำว่าส่องกระจกเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายคนที่เป็นคนไทยเนี่ย จะนึกถึงคำต่อว่าส่องกระจก เอ้ยไม่ใช่ เอ่อ เป็นอะไรที่คล้ายกัน เหมือนกับตักน้ำใส่กะโหลก ชะโงกดูเงา นะครับ ประมาณนี้จริงๆก็อยากใช้ชื่อเรื่องนี้เหมือนกัน แต่ว่ามีความรู้สึกว่ามัน รุนแรงไปนิดนึง คือตักน้ำใส่กะโหลก และชะโงกดูเงา คือความหมายแน่นอนไม่แทบไม่ต้องอธิบายเลย มันก็คือเหมือนกับว่าให้ดูตัวเองบ้าง นะครับ แล้วก็ เอาตักน้ำใส่กะโหลกเหมือนกับว่า คืนสติเอาน้ำอะ ราดใส่เย็นๆที่หัวให้คืนสติ แล้วก็ชะโงก ชะโงกหมายถึงพยายามที่จะมอง อันนี้ผมแปลความหมายของผมเองนะ อาจจะไม่ได้ถูกทั้งหมดนะฮะ ชะโงกมองตัวเองบ้าง ว่าเงาตัวเองเป็นยังไง ตัวเองทำตัวยังไง มันดีพร้อมมากแค่ไหนที่จะไปว่าคนอื่น อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันดูรุนแรง ผมก็เลย คิดว่าสมัยใหม่แล้วเนี่ยเราคงไม่ต้องดูเงาดูหน้าตัวเองจาก สิ่งวัสดุเงาหรือในแม่น้ำหรืออะไรก็แล้วในโอ่งอะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะมันมีในโอ่งด้วยใช่ไหมประมาณนั้น ผมก็เลยขอแค่ใช้คำว่าส่องกระจก คราวนี้เราส่องกระจกเนี่ยด้วยความสวยความงามเป็นปกติอยู่แล้ว เพื่อตรวจสอบนู่นนี่นั่นในร่างกายเรา แต่มันยังมีอีก บทหนึ่งคือเราส่องเพื่อมองตัวเองให้ลึกเข้าไป มองการกระทำมองสิ่งที่เป็นไป นะครับ และเพื่ออะไร เพื่อส่วนหนึ่งแล้วกันนะ จริงๆมันมีหลายส่วนที่เราจะต้องมองส่องกระจกหรือมองส่องเข้ามาที่ตัวเองบ้างเนี่ย ก็เพื่อ มากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดคือเพื่อยกโทษให้ คราวนี้โจทย์มันอาจจะมาจากยกโทษให้คนอื่น แต่อย่างที่ผมพูดเสมอว่าเวลาเราทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่ว่าอะไรเลย ทำถูก ทำผิด ได้ดี ได้ชั่ว หรืออะไร ถ้าเรามองจากตัวเองก่อน นะฮะ แล้วค่อยๆขยายออกไปข้างนอก มันจะง่าย ไม่ได้บอกว่าเป็นวิธีที่ถูกหรือดีอะไรนะ แต่อันนี้เป็นเขาเรียกว่าสไตล์ ผมเองแล้วกัน อันนี้ก็เช่นกัน เมื่อเราจะยกโทษให้ใครเนี่ย เราก็ยกโทษให้ตัวเองก่อน อย่างเช่น ยกโทษให้ตัวเองที่ตัวเองโกรธณตอนนั้น ที่มีคนอื่นมาว่า หรือมีคนมาดูถูก หรือ โดกทำร้าย หรืออะไรก็แล้วแต่ ด้วยวาจา ด้วยการกระทำ อะไรก็แล้วแต่ เรายกโทษให้ตัวเองก่อนว่า เฮ้ย วันนั้นเราโกรธ เขาที่เขาเป็น แล้วเราก็พยายามจะ รีแอค ตอบโต้ด้วยหลายวิธี ประมาณ ฟาดมาฟาดกลับ ด่ามาด่ากลับ ทำร้ายมาเราทำร้ายกลับ แล้วบางคนถึงขนาดคูณสอง ทำให้มากกว่า ตรงนั้นนะมันก็เท่ากับการเพิ่มความรุนแรงนะฉะนั้นแล้วการส่องกระจกครั้งนี้ที่มาคุยเนี่ยเพื่อ ให้ยกโทษให้เราที่เรา ใจร้อนเกินไปหรือเปล่าหรือเปล่านะที่เราโกรธเขา ยกโทษให้เขา ที่เขาทำไป เราไม่พูดย้ำอีกครั้งแล้วก็พูดทุกครั้งว่าเราไม่ตัดสินผิดถูก เราแค่เราโกรธเขาที่เขาทำสิ่งนั้นซึ่งมันไม่ได้บอกว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่ผิดหรือถูก สิ่งนั้นที่เขาทำกับเราด้วยซ้ำเนี่ยบางทีเขาด่าเราเนี่ยด่าในคำที่รุนแรง เรา ไม่ตัดสินแล้วเราลองยกโทษให้ตัวเองที่เราโกรธยกโทษให้เขาที่เขาพูดแบบนั้นเขาพูดแบบมีเหตุผลไหมก็อย่างที่เคยพูดตลอดว่าเหตุผลของเขากับเหตุผลของเราแตกต่างแต่สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นได้จริงคือเขามองแบบนั้นหรือเปล่า หรือเขาไม่ได้มองแบบนั้นล่ะแต่เขาพยายามสรรหาคำพูดอะไร มาด่ามาว่าเพื่อให้เราเจ็บช้ำหรือเปล่า ทั้งหมดทั้งมวลก็ ช่างมันนะขอให้เราจำไว้ว่าเมื่อเราส่องกระจกเราจะพบว่าหนึ่ง มันไม่มีคนที่ชอบเราทุกคน หรือคนที่เกลียดเราทุกคน เราผมก็จะไม่พูดว่าคน รักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อนะเพราะว่าไม่อยากจะไปวัดแล้วกันว่าใครจะรักเรามากกว่าหรือชอบเรามากกว่าแค่เรารักตัวเองก่อนเราทำตัวเองให้ดีมีประโยชน์บ้าง นะฮะแล้วก็วันนี้จะพูดในประเด็นของการส่องกระจกเนี่ยก็เพื่อที่จะให้มองตัวเองว่าเราทำดีหรือยัง โดยไม่ได้ไปถามใครนะถามตัวเองเราทำดีแล้วดีต่อไปนะเราทำตรงนี้ไม่ดีเราปรับปรุงนะ เราให้อภัยได้เราให้อภัยนะแล้วก็มองคนอื่นอย่างเข้าใจ เข้าใจว่าเขาไม่เหมือนเรา เขาจะชอบไม่ชอบภูมิใจกับเราหรือไม่มันเป็นผลสะท้อนสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากมุมมองของเขา ประสบการณ์ของเขาอายุของเขาอะไรของเขาก็แล้วแต่แล้วสะท้อนมาสู่เราว่าเขามองเขามองเราแบบนั้น ฉะนั้นยกโทษให้ยกโทษให้เขาแล้วเราก็ทำตัวให้มันดีดีกับตัวเองต่อไปดีกับทุกคนที่เราจะดีได้ผมเชื่อว่าอันนี้คือคำตอบที่ถูกต้องสำหรับการด่ากลับการแก้แค้นหรือความสนใจอะไรต่างๆบางทีคนทั้งโลกอาจจะไม่ได้สนใจเราแต่เราอย่าลืมที่จะสนใจตัวเอง ให้กำลังใจตัวเองนั่นน่าจะ ช่วยได้นะครับ